รวม 6 โปรโมชั่นแฟรนไชส์ใช้งานได้จริงปี 2565 ปัญหาเรื่องสินค้าราคาแพงดูจะเป็นเรื่องใหญ่มากในตอนนี้ ดังนั้นการใช้เงินจึงต้องคุ้มค่า แม้แต่การลงทุนเองก็ตาม และวิธีลงทุนที่คุ้มค่ามากที่สุดคือการเลือกใช้โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมที่จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคนลงทุนได้อย่างมาก ด้วยเหตุนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com จึงได้ร่วมกับแฟรนไชส์รายต่างๆ ในโครงการโปรโมชั่นแฟรนไชส์เพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับสมาชิก thaifranchisecenter และผู้เข้าชมเว็บไซต์ โดยมอบสิทธิพิเศษ ส่วนลดค่าแฟรนไชส์สินค้าและบริการ เมื่อท่านซื้อแฟรนไชส์นั้นๆ เพียงปริ้นคูปองส่วนลดในหน้าเว็บไซต์ เพื่อเป็นหลักฐานในการซื้อสินค้าและบริการตามเงื่อนไขและระยะเวลาที่เจ้าของแฟรนไชส์กำหนด 1. แฟรนไชส์บันนี่เชคคาเฟ่แถมฟรีวัตถุดิบสูงสุด 56,000 บาท หมดเขต 31 กรกฎาคม 2565 การลงทุนเปิดร้านเครื่องดื่มยังคงเป็นเทรนด์สุดฮิตที่น่าสนใจ โดยเฉพาะร้านที่มีรูปแบบและเอกลักษณ์ของตัวเอง ถือว่าเป็นจุดขายที่ดีมาก โดยบันนี่เชคคาเฟ่จัดแต่งร้านสร้างบรรยากาศดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดี ราคาสินค้าไม่แพง เข้าถึงลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัย และน่าสนใจยิ่งขึ้น เมื่อจัดหนักโปรโมชั่นลดราคาแพ็กเกจลงทุนได้แก่ แพ็กเกจ A ชานมไต้หวันซูเฟ่แพนเค้กจาก 318,000 เหลือ 259,000 บาท แพ็กเกจ B ชานมไข่มุกคอฟเฟิลครัวซองจาก 248,000 เหลือ 219,000 บาท แพ็กเกจ C น้ำปั่นคอฟเฟอร์ครัวซอง 118,000 บาท แถมฟรีวัตถุดิบโปรโมชั่นเปิดร้านมูลค่า 7,000 บาท แพ็กเกจ D น้ำปั่นซูเฟ่แพนเค้กจาก 180,000 บาท แถมฟรีวัตถุดิบโปรโมชั่นเปิดร้านมูลค่า 15,000 บาท แพ็กเกจ XL ทั้ง 4 ธุรกิจจาก 436,000 เหลือเพียง 359,000 บาท ค่าการตลาดฟรี 6 เดือน แถมฟรีวัตถุดิบโปรโมชั่นมูลค่า 30,000 บาท และพิเศษยิ่งกว่าโปรโมชั่นสำหรับสมาชิก thaifranchise Center จัดหนักให้ marketing ฟรี 1 ปี มูลค่า 36,000 บาททุกแพ็กเกจ และเมื่อซื้อแพ็กเกจ A ยังแถมฟรีวัตถุดิบและแพ็กเกจชุดเปิดร้านมูลค่า 20,000 บาทให้อีกด้วย ใช้สิทธิ์ promotion ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2565 2. แฟรนไชส์บ้านรักภาษาจัดโปรโมชั่นแถมฟรี หลักสูตรภาษาญี่ปุ่น สื่อการสอนมูลค่า 390,000 บาท หมดเขต 31 กรกฎาคม 2565 บ้านรักภาษาเป็นแฟรนไชส์การศึกษายอดฮิตที่เปิดดำเนินกิจการมานานกว่า 20 ปี ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศให้ความรู้ด้านภาษาจีน อังกฤษ ตามสโลแกนเรียนสนุกได้ความรู้ต้องบ้านรักภาษา พร้อมจัดหนักจัดเต็มให้คนที่สนใจได้เลือกลงทุนได้แบบสุดคุ้ม เงื่อนไขไม่ยากเพียงสมัครแฟรนไชส์ภายใน 31 กรกฎาคม 2565 แถมฟรีทันที หลักสูตรภาษาญี่ปุ่น สื่อการสอนมูลค่ากว่า 390,000 บาท เพิ่มโอกาสให้คนที่ต้องการลงทุนประหยัดสุดคุ้ม และมีโอกาสในการสร้างธุรกิจให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ โดยบ้านรักภาษามีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษา และดูแลผู้ลงทุนทุกคนได้เป็นอย่างดี และยังมีการพัฒนาหลักสูตรการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ใช้สิทธิ promotion ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2565 3. G English Academy จัดโปรโมชั่นแฟรนไชส์ส่วนลด 100,000 บาทสำหรับ 2 สาขาแรก หมดเขต 31 กรกฎาคม 2565 แฟรนไชส์ G English Academy เป็นสถาบันสอนภาษาต่างประเทศที่มีชื่อเสียงในด้านของการสอนภาษาอังกฤษแนวใหม่ โดยใช้ครูเจ้าของภาษา โดยเฉพาะภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก ผสมผสานหลักสูตร ESL เข้ากับธรรมชาติของการเรียนภาษาของเด็กไทย ให้ผู้เรียนเห็นผลได้อย่างรวดเร็ว และเปิดโอกาสให้คนสนใจได้เลือกลงทุนได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ทางแฟรนไชส์จัดโปรโมชั่นมอบส่วนลด 100,000 บาทสำหรับ 2 สาขาแรก สามารถเลือกลงทุนได้ทั้งแบบสัญญา 3 ปี และสัญญา 5 ปี โดยจุดเด่นที่น่าลงทุนคือไม่มีค่ารายเดือน มีระบบและแผนการสอนที่ชัดเจน รับผิดชอบเรื่องของการหาครูต่างชาติ การฝึกอบรมครู และการันตีครูที่ส่งไปสอน รวมถึงมีหลักสูตรการสอนที่หลากหลาย ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2565 4. แฟรนไชส์ควิกเลน จัดโปรโมชั่นฟรีค่าแฟรนไชส์แรกเข้า หมดเขต 30 กันยายน 2565 ควิกเลนคือศูนย์บริการยางและรถยนต์ระดับสากลที่มีมาตรฐานที่พร้อมบำรุงรักษารถยนต์ทุกยี่ห้อ โดยช่างผู้เชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพและเป็นกันเอง ลูกค้ามั่นใจได้ว่าจะได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพดีเยี่ยม จากทีมงานที่มีประสบการณ์และได้ผ่านการทดสอบอบรมจนครบหลักสูตร ตั้งแต่การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและไส้กรอง เปลี่ยนยางรถยนต์ ตรวจซ่อมระบบเบรก โช้คอัพ และระบบช่วงล่างจนถึงแบตเตอรี่รถยนต์และบริการอื่นๆ ครอบคลุมกว่า 14 กลุ่ม และเพื่อเปิดโอกาสให้คนสนใจได้เริ่มลงทุนได้ง่ายขึ้น แฟรนไชส์ควิกเลนจึงมอบสิทธิพิเศษให้ดังนี้ โปรโมชั่นฟรีค่าแฟรนไชส์แรกเข้า ฟรีพิเศษเฉพาะผู้ที่สมัครผ่าน thaifranchisecenter ฟรีค่าแฟรนไชส์แรกเข้าไม่เรียกเก็บภายหลัง ฟรีค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์1ปีแรกเรียกเก็บปีที่ 2 ผู้สนใจสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยายน 2565 5. แฟรนไชส์บาจาจัดโปรโมชั่นส่วนลดค่าแฟรนไชส์ลด 50% จากปกติ 100,000 บาท หมดเขต 31 ธันวาคม 2565 บาจาได้มีการพัฒนามาสู่ระบบแฟรนไชส์เพื่อเพิ่มโอกาสให้คนสนใจได้เลือกลงทุนในธุรกิจที่มีอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนมากกว่า 33% ขึ้นอยู่กับทำเลและขนาดร้านค้า โดยมีทีมงานคอย support ความรู้ด้านสินค้า พร้อมทีมขายที่ไปให้ความรู้แก่ผู้ลงทุน รวมถึงการดีไซน์ร้านให้ดึงดูดใจลูกค้าได้มากขึ้น พร้อมทั้งการวางระบบบริหารจัดการต่างๆ เพื่อให้สามารถเปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ และเพื่อให้คนสนใจเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น แฟรนไชส์บาจาจัดโปรโมชั่นมอบส่วนลดกว่า 50% เหลือค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเพียง 50,000 บาท จากปกติ 100,000 บาท ใช้สิทธิโปรโมชั่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2565 6. แฟรนไชส์ Yale Smart Shop มอบส่วนลดค่าแฟรนไชส์เหลือเพียง 10,000 บาท หมดเขต 31 ธันวาคม 2565 อัสซาอบอย ผู้นำระดับโลกในเรื่องโซลูชันของระบบการเปิดปิดประตูอย่างครบวงจร รวมถึงผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์รักษาความปลอดภัย ภายใต้แบรนด์เยล มีการขยายตลาดสู่พื้นที่ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ผ่านการพัฒนาช่องทางการขายโดยนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆ เน้นการบริหารจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ทุกการลงทุนของผู้สนใจ สามารถมีรายได้จากธุรกิจได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยสามารถเปิดได้ทั้งภายในห้างสรรพสินค้า หรือเป็นสินค้าเสริมภายในร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านขายวัสดุก่อสร้างต่างๆ เป็นต้น และง่ายยิ่งขึ้นเมื่อมีการจัด promotion มอบส่วนลดค่าแฟรนไชส์เหลือเพียง 10,000 บาท และยังพร้อมสนับสนุนเงินลงทุนสำหรับการจัดร้านตกแต่งร้านอีกกว่า 50% ทันที ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่จัดหนักจัดเต็ม เพิ่มโอกาสให้ผู้ลงทุนมีโอกาสสร้างกำไรได้อย่างสูงสุด สนใจใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2565
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ